ภายในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการแจก แอดออน Skibidi Toilet เวอร์ชัน แปดจุดหก นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยก็เป็นของคุณโกจิดอลนะครับ ซึ่งเป็นช่อง YouTube ของเขานั่นเอง ซึ่งแอดออนนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาทำออกมาดีมากๆนะครับ เป็นแอดออนที่แบบว่าเหมือนเขารวมมาให้แล้วนะครับ และบอกได้เลยว่าตัวเยอะมากๆนะครับ เอาไว้เล่นได้สนุกมากอ่ะถ้างั้นถ้าอยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นคาเมล่านี่แหละ โอเค มาดูเลย อันนี้คือผมได้จัดเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคาเมล่า อันนี้ก็ทีวี ในส่วนของทีวีเนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่าคาเมล่านะครับ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น speaker เอก็ไม่ได้เยอะตามกัน และนี้ Titan Clockman กับ Drillman นะครับ Drillman จะอยู่ด้านล่าง อ่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือ Skibidi นะครับ จะมีอยู่สองฝั่งเลย ก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่ที่ผมแยกไว้งี้เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ให้มันแบบว่า เอ่อ ไม่อยู่ตรงกึ่งกลาง ส่วนตรงกลางนี้เนี่ยก็คือตัว ไททันนี่แหละ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะพิเศษกว่าตัวอื่น ผมก็เลยไว้ตรงกลางเลย มา มาดูอย่างแรกเลย ผมอาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแอดออนนี้เนี่ย ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเคยดูมาก่อนแล้ว จะรู้ว่าผมเคยรีวิวไปบางตัวแล้วนะครับ ในแต่ก่อนเนี่ย แต่นี้คือมันมีรวมมาให้ เพราะงั้นผมจะเอาแค่บางตัวที่คิดว่ายังไม่เคยให้ดูนะครับ มาดูคาเมล่าก่อนเลยตัวแรกนะครับ นี่ rocket นั่นเอง ซึ่งไงระเบิดของแอดออนนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้พื้นเป็นรอยได้นะครับ เป็นรูได้ เอ้า ตายได้ไง เอาสงสัยยิงกันเองแน่เลย อ่ะช่างมาแล้วกัน อันนี้อัปเกรด Big Cameraman นะครับ นะ ลองวางสักตัว นี่ ก็จะเป็นปืนใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็มีไอพ่นด้วยนะครับ อยู่ด้านหลัง ก็ถือว่าใช้ได้เลย เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย นี่ดูไฟนะครับ อือหือ สมจริง เออโอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ Simp Cameraman ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไง อันนี้ Cameraman ธรรมดา มันต่างกันยังไงผมไม่รู้ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันตรงไหน อ๋อ เน็กไท อันนี้คืออะไร มันเป็นแบบไหนผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ ตัวนี้ต่อเลย Punker Cameraman นี่ อันนี้ก็เป็นพี่คิริโตะมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้ก็ Camera Woman นี่ แต่ละตัวเนี่ยคือจะสูงกว่าเราแน่นอนนะครับ แต่บอกได้เลยว่าพลังก็โหดและอย่างเลือดก็เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าผมลองตีไปแล้วกว่าจะตายตัวหนึ่งอ่ะมาครับ ดูตัวต่อไปกันเลยทีวี อันนี้ผมจะเอามาแค่บางตัวพอนะครับ ร่างอัปเกรดก็มาด้วยแล้วกัน มาเดี๋ยวเริ่มตัวแรก Titan Cameraman อุ้ยไม่ทีวีก่อนเลย นี่โผล่มาก็จะเป็นควัน โอ้ มีคำพูดด้วยแฮะ แต่ผมฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะ ต่อไป ที วี Woman นี่โผล่มาแบบนี้ เออ ดูดีนะครับเนี่ย โอ้ มีกุมมือไว้ด้านหลังซะด้วย โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ มา ตัวต่อไปเลย อันนี้แบบลาดนะครับ ตัวใหญ่ ไหน ไหนทีวีด้านหลัง เอาสงสัยต้องรอวางตัวแบบ Skibidi ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองดู มา ตัวต่อไปกันเลย โอ้ย เผื่อวางสองตัว เออแต่นี่นะครับ ผมไม่วางตัวธรรมดาแล้วกัน วางแค่ร่างอัปเกรดพอ นี่ก็จะเป็นงี้นะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่จอก็สามารถขยับได้ ดูเท่ใช่ไหมล่ะ เออ ดาบก็แบบว่าดูเรืองแสงด้วยดิ มีไอพ่นตรงหัวซะด้วย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมทับคิวแล้วก็เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Speaker นะครับ อ่าสำหรับ Speaker เนี่ย เดี๋ยวผมเอามาแค่บางตัวแล้วกัน ตัวไททันผมขอไม่เอามาแล้วกันนะครับ พอดีไม่ไหว เดี๋ยวมัน lag อ่ะ ไททันสองตัวนี้เอาไปดูเอาเองนะครับ ส่วนผมจะรีวิวแค่ตัวธรรมดาพอ มาครับ อันนี้ Assassin ใช่เปล่า อ๋อ Dark Speakerman นี่ ถือดาบคู่ โอเค อันนี้ลาร์ดแบบปกติเคยเห็นไปแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแค่นั้น อันนี้แบบธรรมดาเคยเห็นไปแล้ว นี่ อันนี้กระบองนะครับ โอ้ เฮ้ย ทำสวยอยู่นะ แต่เสียดายเขาไม่ได้แบบว่าทำให้ไอ้ตรง ตรงเนี้ยมันเล็ก ไอ้ด้านหน้าเนี่ยใหญ่ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร เราได้เล่นฟรีก็โอเคละ นี่อันนี้นะครับ เป็นแบบว่าที่ดูดซ่วมติดหนาม นี่อันเนี้ยน่าจะโหด ตอนนี้ Copter Speaker นี่ อันนี้ใช่ตัวที่รักษาหรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อันนี้ Speaker Woman นี่ตัวหลักเลย ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับแอนิเมชันแล้วก็โมเดลที่เขาได้สร้างมา อ่ะ เดี๋ยวผมทับคิวเลยแล้วกัน แล้วเราไปดูเซตต่อไปกันเลย โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนไปดูเนี่ย เฮ้ย Speaker ที่เป็นร่างลาสเนี่ย ถ้าเกิดมันโดนจัดการมันจะเป็นงี้เหรอครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย มันจะไม่ได้ตายในทีเดียว แต่มันจะเป็นงี้ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเขาทำออกมาดีนะครับ นี่ โอเค ทับคิวไปเลย โอเค แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย อันนี้คือไททันคอก โอ้ สำหรับไททันผมก็มาด้วยแล้วกันสำหรับอันนี้ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาดิวแมนกับ อ่า เจ้าคอกแมนมา แต่ว่าสำหรับไททันเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาไว้ดูกันเองนะครับ นี่อันนี้ตัวธรรมดา แล้วก็อันนี้ big เลย โอ้ มีวงแหวนซะด้วย โอเค Drillman เลยนะครับ นี่ไปที่สว่าน สว่านขุดเจาะแบบเล็กๆ อันนี้แบบไททัน อุ้ย ว้าว ตัวใหญ่ใช้ได้ เสียดายไม่ใช่ร่างอัปเกรด เอ้า มันโจมตีอะไร ก็ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับ มาตัวนี้ก่อนเลย Drill Woman อ่า แล้วก็อันนี้ Big Drill Man โอ้ สุดยอดเลยแต่ละตัว อ่ะ ทับคิวไปเลยแล้วกัน แล้วไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น เรา Skibidi ซึ่งผมก็จะให้ดูเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น โอเค มาเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Skibidi ฝั่งนี้ก็คือสีขาว ฝั่งนี้สีดำ ถ้าถามว่าต่างกันตรงไหน ก็ไม่นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกันเลย ผมก็แค่แยกสีเอาไว้ให้มันดูดีเฉยๆ อันนี้แบบธรรมดาผมไม่เอามาแล้วกัน เอาแบบตัวที่มันดูจะแบบว่าพิเศษบางตัวพอนะครับ อันนี้ก็เอาสี่ตัวด้วยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวผมเอา อ่า ตัวนี้มาแล้วกัน นี่ อันนี้แบบว่าร่างโหดเลยนะครับ ที่โจมตีแทบไม่เข้า ส่วนอันนี้ไฮด้า อันนี้เคยเห็นไปแล้ว อันนี้ Holy แบบเทพเจ้า เออ <laughs> แต่อันนี้เนี่ย เขาทำออกมาดีนะ เพราะว่าอันที่จริงอ่ะ มันก็มีเชือกไอ้นี่อยู่บนหัว อืม มันไม่ใช่มงกุฎจริงๆอ่ะ อ่ะ มา Infected แบบติดเชื้อนะครับ โอ้ ควันดำเหมือนเดิม โอเค ต่อไปอันนี้แบบร่างที่สาม อ่า ไหน อ๋อ อันนี้คือแบบว่าร่างโหดเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมทับคิวก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ จะได้เสกตัวอื่นได้โดยที่ไม่แหลก อุ้ย มันโดนพลังไฟยังไม่ตาย พลังทับคิวมันอ่อนเกิน โอ้ จะว่าไปนี่คือมันแบบว่าได้ไงอะครับ อืม มันดูแหลกมากนะ นี่ อันนี้ตัวต่อมาเลย อันนี้ตัวอะไร อ๋อ Rocket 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 แบบอัปเกรดอะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ แต่อันนี้ G-Man เฟสห้านะครับ เฟสสุดท้าย ถ้าจะไม่ผิด ก่อนที่มันจะมี อ้าว ร่างต่อมา ต่อไปนะครับ อ่ะ กิจ Toilet อันนี้ก็แบบว่าตัวต้นแบบก่อนที่จะเป็นแบบว่ากิจคาเมล่านะครับ เอ โอเค เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งมาเลยแล้วกัน เพราะว่าผมจะไม่รีวิวแล้ว แล้วผมก็จะเอาตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็คือไทเททัน โอเค ตัวนี้นะครับ เด็กตัวที่โหดมากๆ โอ้ เดี๋ยวผมต้องทับคิวก่อนนะครับ เสียงดังมาก อ่ะ ตอนนี้ทับคิวไปแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาครับ ตัวนี้เป็นไง นี่ เป็นแบบตัวโหดนะครับ โอ้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากจักรวาลไหนนะครับ แต่คือดูท่าจะโหดมาก นึกว่าก็อดซิลล่านะเนี่ย <laughs> โอเค ถ้างั้นเราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับ